ไอ้รถผมมันไฟโชว์เครื่องยนต์ขึ้นนะครับ
เป็นรถยี่ห้ออะไรครับ
ไอ้รถโตโยต้า
รุ่น
ไอ้ อะไรนะ โตโยต้า รุ่นเก่านะครับ
ครับโอเคโตโยต้ารุ่นเก่ากันแล้วกันนะเป็นเครื่องหัวฉีดนะหรือเครื่องคาบิลครับ
เครื่องไอ้นั่นครับเครื่องเงิน ไอ้ เดี๋ยวมันรุ่นอะไรนะ
เครื่องดีเซลใช่ไหม
ครับเครื่องดีเซลครับ
โอเคถ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะพวกตระกูล 1KD 2KD นะถูกต้องไหมฮะวีโก้นะ
ดีโฟดี วีโก้ครับ
โอเค D4D วีโก้รู้แล้วนะฮะไฟลุกเครื่องยนต์โชว์เนี่ยนะฮะคุณเข้าสู่บริการหรือเข้าอู่ที่เขามีคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เลย
ครับ
ตรวจสอบเลยครับว่าอ่าน fault code ผ่านกล่อง ECU เลยนะครับรถตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปัจจุบันนะครับสามารถใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์หรือ OBD scan console scan แล้วแต่จะเรียกกันนะครับแต่นั่นคือคอมพิวเตอร์สำหรับตรวจสอบข้อมูลผ่านกล่อง
ครับ
ECU นะครับเขาจะฟ้องผ่านกล่องมาเลยว่าอาการของไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ของคุณเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับกว่า 30 สาเหตุของคุณเนี่ยถ้าเป็นตระกูล 1KD 2KD นะครับตรวจเช็คเลยหัวฉีดสกปรกอุดตันก็มีผลนะครับตัวเซ็นเซอร์อากาศนะครับตัวเซ็นเซอร์อากาศก็มีผลตัว
ครับ
Air 4 ก็มีผลนะครับท่อ ID สกปรกอุดตันก็มีผลนะครับเพราะนั้นเนี่ยกว่า 30 สาเหตุช่างดลแค่ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนำรถเข้าอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบวิเคราะห์ผ่านคอมพิวเตอร์ครับอาการนี้ไม่ยากเลยนะครับมีแค่นี้ครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวครับไอ เวลารูปเครื่องยนต์ขึ้นนี่ แต่เครื่องไม่ดับนะครับ
ครับ
มันจะเร่งไม่ขึ้นครับ
ใช่มีโอกาสสูงเลยเซ็นเซอร์ Air 4 มีปัญหาหรือเปล่านะอันนี้แค่ ช่างดลแค่สันนิษฐานจากประสบการณ์นะเพราะอาการถ้าไฟลุกเครื่องโชว์แล้วเร่งไม่ขึ้นเนี่ยบางทีเซ็นเซอร์ Air Mass มันมีปัญหามันสกปรกหรือมันอ่านค่าอากาศไม่ได้มันก็เป็นเพราะอย่าลืมนะครับดีเซลเนี่ยนะมันใช้อากาศในการจุดระเบิดอัตราส่วนมัน 25 ต่อ 1 ไม่เหมือนเบนซินเบนซินใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอากาศมันมีการสั่งจ่ายอากาศที่ผิดเพี้ยนเนี่ยมันทำให้รถมีโอกาสไม่มีกำลังได้เช่นกันในขณะที่ไฟโชว์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณต้องให้ ช่างที่เขาอยู่หน้างานเนี่ยตรวจสอบโดยคอมพิวเตอร์แล้วก็วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะฮะช่างดลแค่สันนิษฐานจากประสบการณ์เท่านั้นเองนะครับยังไงก็จะสู้ช่างหน้างานไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่หน้ารถแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอารถมาที่ห้องส่งช่างดลฟันธงเลยว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ครับ ครับครับ
ยินดีครับลองดูนะ